สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ช่องเพื่อนไอทีแล้วก็ ทักทายไปยังบริการ 1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้นะครับ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆที่คลิปนี้จะไปถึงนะครับ ก็ใน 2024 นะครับ ตอนนี้ก็หรือพศ 2567 นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 27 นะครับ สิงหาคม 2567 หรือคศ 2024 นะครับ เมื่อประมาณสัก 10 โมงหรือ 11 โมงพอประมาณนะครับ ก็ Too Good To Talk นะครับ ก็ได้ ล่มนะครับ ไปโดยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะฟื้นคืนมาใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่มีแววว่าจะฟื้นคืนนะครับ วันนี้วันที่ 27 เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นช่วง ใกล้ๆเย็นแล้วแหละนะครับ ในขณะที่ผมบันทึกคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เลยมีการทาบทามเข้ามานะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมแนะนำวิธีการสมัคร Zello นะครับ เพราะในที่สุดแล้วนะครับ อาจจะต้องกลับไปใช้แอปพลิเคชัน Zello ในการสื่อสารในการเล่น อะไรก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> ก็จัดไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสมัคร Zello นะครับในปี 2024 ว่าจะยากหรือง่ายแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครไม่มีแอป Zello ไว้ในเครื่องนะครับ ก็ต้องตามผมมาเราจะไปสมัคร ไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ ใน Google Play ผมขออนุญาตใช้ ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ในการสาธิตในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่เป็นแล้วนะครับ ส่วน สมาร์ทโฟนนะครับ ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ท่านที่เรียกร้อง นะครับ ส่วนมากก็จะใช้สมาร์ทโฟนกัน แล้วก็ บอกตรง ๆ นะครับ ผมยังไม่มี iPhone มาสาธิตในระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ก็เลยสมัคร ให้ดูในระบบปฏิบัติการ Android นะครับพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นไปที่ Play Store ได้เลยครับ
การตั้งค่า Store Play Store
Play Store นะครับ เมื่อเจอ Play Store แล้วเคาะเข้าไปเลยครับ
Play Store
เมื่อ double tap เข้าไปใน Play Store นะครับ ก็ไปหา ช่องคำว่าค้นหาให้เจอครับ
มีแต่แสดงการลงชื่อเขาใช้ในชื่อ จันถาวร หนังสือ ค้นหา แท็บ
ผมเจอนะครับ ค้นหาแล้วนะครับ เคาะเข้าไป
ค้นหา เลือกแล้ว
จากนั้น
สำรวจเกม ส่วน action สำรวจเกม ลงชื่อเขาใช้ action สำรวจเกม ลงชื่อเขาค้นหาด้วย ค้นหา Google Play ปุ่ม
ความจริงจะค้นหาด้วยเสียงก็ได้นะครับ
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
แต่เผอิญว่าผมมีไมค์นะครับ ที่ กำลังพูดอยู่ก็คือเป็นการบันทึกหน้าจออยู่นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะค้นหาด้วยเสียงได้ ก็เลยต้อง พิมพ์เอา นะครับ
ค้นหา Google Play ปุ่ม
เจอค้นหา Google Play เคาะเข้าไปครับ
กำลังแสดงการแนะนำการค้นหา English ที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ Samsung Play Store
เมื่อเราเข้ามาแล้วแสดงแป้นพิมพ์ออกมาแล้วนะครับถ้าใครยังเป็นภาษาไทยอยู่ก็ให้สลับมาเป็น อังกฤษนะครับเหมือนผมก็แล้วกันนะครับตอนนี้ผมเป็นอังกฤษแล้วนะครับ
V
ผมก็จะ พิมพ์แล้วนะครับพิมพ์ตามผมนะครับ Z Zulu ครับ
เปลี่ยนเป็น Shift Z
Z
Z
แล้วก็ E Echo ครับ
R E W E E
E Echo แล้วก็ Double L นะครับ L นี่คือ L Lima ครับ
L L L
แล้วก็ O Oscar ครับ
O O
จากนั้นก็ค้นหาเลยครับ
ค้นหา ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
และปัดขวาไปครับ
Zello ค้นหาค้นหาด้วยได้รับการเกี่ยวกับข้อความติดตั้งบนอุปกรณ์ Zello PTT Walkie Talkie Zello อินจุลภาคการซื้อในแอปรายการ Fast One Simple Walkie Talkie F
นะครับก็คือ Zello PT Walkie Talkie ตรงนี้แหละครับ ก็จะเข้าไปติดตั้งข้างในก็ได้หรือจะปัดขวาไปหาคำว่า
ติดตั้งปุ่ม
ติดตั้งเลยก็ได้นะครับผมเจอติดตั้งแล้วนะครับ ผมเจอติดตั้งแล้วผมก็ขี้เกียจไปค้นหาที่อื่นก็ double tap เข้าไปเลยครับ ติดตั้งเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเขาติดตั้งไม่นานหรอกครับเพราะว่าแอปพลิเคชันเขาไฟล์ค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อติดตั้งแล้วจากติดตั้งก็จะเป็น
Zello เปิดปุ่ม
เปิดนะครับ
Zello พี่เปิดปุ่ม
นะเปิดนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นผมขอ ย้อนกลับออกมาหน้าหลักก่อนนะครับ
กลับปุ่ม กลับปุ่มแอป กลับปุ่ม One UA Home
มาแล้วนะครับจากนั้น เราจะไปหาแอป Zello กัน
แอปสกรีนหน้าที่1จาก2 Samsung Folder
ผมไม่ได้ให้เขาขึ้นมาอย่างหน้าหลักนะครับผมก็ไปหาเอานะครับส่วนเพื่อนๆที่ตั้งให้เขาแสดงไอคอนบนหน้าหลักแล้วก็สบายนะครับ
Play Store หน้าที่2จาก2 Assistant YT Music Auto Multi Marketing Zello
ผมเจอ Zello แล้วนะครับเข้าไปครับ
Zello
เมื่อเราเข้ามานะครับ เราจะเจอว่า
สมัครใช้งานปุ่ม
เราปัดไปจะเป็นสมัครใช้งานนะครับก็คือเมื่อก่อนผมเคยสาธิตครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนั้นน่ะเขาเป็นอังกฤษนะครับแต่ตอนนี้เขาเป็นภาษาไทยก็จะทำให้เราสมัครง่ายขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วก็จะมีช่องคำว่า
ฉันมีบัญชีใช้งานแล้วปุ่ม
ฉันมีบัญชีใช้งานแล้วแต่วันนี้เราจะมาสมัครกันนะครับแล้วก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
สมัครใช้งานปุ่ม
สมัครใช้งานเคาะเข้าไปเลยครับ
Zello English ที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ Samsung
เมื่อเรา นะครับเคาะเข้ามาเขาก็จะให้ใส่ เมลของเรานะครับผมขอหยุดบันทึกชั่วคราวก่อน นะครับ เพื่อจะไปใส่อีเมลนะครับ
สร้างตัวเลือกนำทางขึ้น0 1พักวิดีโอพักปุ่ม
เมื่อเราใส่ Gmail แล้วนะครับ เราก็แตะใต้ปุ่มลบนี่แหละครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ เคาะเข้าไป
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วอนุญาตให้ Zello โตและจัดการการโตไหม
ก็อนุญาตเขาไปครับ
ไม่อนุญาตย่อปุ่มไม่อนุญาตปุ่ม
อนุญาตนะครับ
สร้างบัญชีใช้งานใหม่
จากนั้นเขาจะให้ใส่ชื่อนะครับ
สร้างบัญชีกลับปุ่มสร้างบัญชีตัวเลือกเพิ่มเติมชื่อผู้ใช้งานช่องแก้ไข
ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เคาะเข้าไป
English ที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ซัมซุง
แต่เขาไม่ให้ใส่เป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ผมก็จะใส่ ชื่อของผมนะครับ เหม็นเขียวใส่เข้าไปนะครับ
M M E E B N N J K K H H I I A A P O O
เหม็นเขียวนะครับ ไม่รู้ว่า <coughs> จะตรงกับผู้ใช้อื่นหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วก็ต้องกลับมาเปลี่ยน username ใหม่นะครับ ก็ เมื่อใส่แล้วก็ แตะ
ถัดไป
ถัดไปนะครับ ใต้ปุ่มลบนี่เหมือนกัน
English ที่แสดงแล้วซ่อนแป้นพิมพ์แล้วกำลังตรวจสอบชื่อผู้ใช้งานกำลังแสดงแป้นพิมพ์ซัมซุงสร้างบัญชีใช้งานใหม่
จากนั้นก็เราก็จะไปใส่รหัสนะครับ ผมก็ จะไปพักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมาเจอกันตอนที่ผมใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ
มหัสเปซบาร์จุลภาคเรียนเป็นสัญลักษณ์เหม็งเกียวชกลับปุ่ม081พักปุ่ม
เมื่อเราใส่รหัสแล้วก็ แตะใต้ปุ่มลบครับ
ถัดไป
ถัดไปครับ
English ที่แสดงแล้วกำลังแก้ไขเม้งเกียว @gmail.com ช่องแก้ไขที่อยู่อีเมล
จากนั้นก็ ปัดไปครับ
+66855 By creating an account you agree to our term of service when acknowledge that you have read our privacy policy to learn how we collect use and share your data สร้างบัญชีปุ่ม
อันนี้ก็ คือ อย่าพึ่ง นะครับ ก็คือ ถ้าเรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเครื่องเขาก็จะใส่ให้แบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ แล้วก็เคาะไปตรงที่สร้างบัญชีนะครับ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วกำลังสร้างบัญชี
นี่ครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เรียบร้อยครับ
ติดต่อเพจ
นี่ครับ
เอ็นโคคุยกับฉันเพื่อทดสอบเสียง
นี่ครับ แล้วก็เท่านี้แล้วก็
เอ็นโคคุยกับฉันเพื่อทดสอบเสียง
จะสร้างบัญชีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ประวัติย่อ
นี่ครับ
ประวัติย่อที่ผ่านมาติดต่อห้องสนทนาติดต่อที่ผ่านมา Zello ริโคดอัด talk to people via push send native be native connect to connect access contact
เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ แต่เขาจะขึ้นมาตอนไหน อันนี้เราไม่อาจจะทราบได้นะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นมาอย่างนี้ก็ ให้แท็บให้ไม่ใช่แท็บดิ ปัดไปนะครับ
ปารันเอ็นเชอร์เน็ตและมา20เรเวนคอนทินย่อปุ่มคอนทินยูปุ่มหน้าต่าง Zello
continue นะครับ
เรเวนคอนทินยูอนุญาตให้ Zello บันทึกเสียงไหม
ก็อนุญาตไปนะครับ
เฉพาะครั้งนี้ปุ่มขณะใช้แอปปุ่ม
ขณะใช้แอปเข้าไป
อนุญาตให้ Zello เข้าถึงรายชื่อติดต่อไหม
ก็อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ผมอนุญาตไปนะครับ
ไม่อนุญาตปุ่มอนุญาตปุ่มอนุญาตให้ Zello ค้นหาเชื่อมต่อและระบุตำแหน่งสัมผัสของอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงไหม
อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆจะไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมอนุญาตไปนะครับ
ไม่อนุญาตอนุญาตปุ่มอนุญาตให้ Zello ส่งการแจ้งเตือนถึงคุณไหม
อันนี้ก็ต้องอนุญาตครับ
ไม่อนุญาตอนุญาตปุ่มปรับแต่งการใช้แบตเตอรี่
นี่ครับ
Zello จะสามารถทำงานในพื้นหลังการใช้พลังงานแบตเตอรี่จะไม่ถูกจำกัด ปฏิเสธปุ่มอนุญาตปุ่ม
ก็อนุญาตไปนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราล็อกหน้าจอปิดหน้าจอไป Zello จะเงียบนะครับ
บัญชี
เรียบร้อยนะครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมติดต่อเพจ
นี่ครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มติดต่อเอโคคุยกับฉันเพื่อทดสอบเสียง
นี่ครับ
ประวัติย่อ เพิ่มผู้ติดต่อปุ่ม
ใครจะทดสอบเสียงก็ได้นะครับ แต่ผมทดสอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไมค์ของผมบันทึกหน้าจออยู่นะครับ เท่านี้เราก็ได้ Zello นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะคุยกันแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำ EP ต่อไปให้นะครับวันนี้นะครับ ผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ Zello ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ